สวัสดีจ้าสวัสดีพาทุกคนมาเกลือไก่น้ำกันเนาะแกนน้ำคนปิ๊บๆๆๆๆกนนะทุกน <laughs> <Keep> I'm <going>. not <laughs> multim, ছবখটতে্ the way. মোট়খ আরারা িংরা, সাটারা. ছরাটাকোডারা কন্ন্যনাবে. มีป้ามีนกเป็ดไก่นะบางส่วนก็ได้พักไปนั่งไปแม่สาวจะเช็ดวนกันขึ้นเลยขึนเลยมวนอยู่กับเป็ดกับไก่กับมวนแก กระส่วนขั้งนังไก่เบ่งรูเบ่งรูไก่ไก่ไก่กับลูกกับเต้าเบนก็ทุกคนไก่เมย์ไก่เมย์ไก่เมย์เลีเเ้ยงลูกทุกคนถ้าไก่ได้โบกเลยก็ แม่นำมาไหว้นม่นางแม่น,นางเป็นคนดูแลเป็นคนสาสีเป็นคนเกลือเพป็นเป็นคนเลี้ยงตะเนคนียนน,นนั่นนี่เนาะแม่คิดไว้อันอนี้อ้าวนั่นนี่นะตะเนคนียน ัอ้าวอาตาเขาจะกำลังกินแลน้วน่งให้เขากินนะตีหมดลงมากไี่แนวกินนะเน,นาะมูมายาดกินก่อนเติมกระน้่ใส่ทุกคนโอ้ยทุก ง่ายจ้ะเนี่ยไก่ง่ายสุดนะเซร์ไรเด์เด้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไก่พื้นบ้านตรงนี้ไนโบโลไบรโล,รโลทุกคนต้นน้อยดันแกงหาเคลียปวกเคลียยังเองแน่นไมค่อยเคลื่อลายเนะขอบใจเด้อขอบใจหลายๆที่เขามาหลับสมจ้ะขอบพระคุณมากๆบ๊ายบายค่ะ